สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการขัดพื้นให้เรียบแบบเสมอกันทั้งแผ่นนะคะ วิธีการของเราก็คือการขัดไปที่ด้านขวางของเสี้ยนไม้ก่อนเนาะ วิธีการขัดแบบนี้จะขัดเพื่อเพื่อลบรอยกบรอยไสรีดต่างๆนะคะ การที่เราใส่ปรับไม้เนี่ยเขาก็จะมีร่องรอยเนาะ เขาจะมีพื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะใช้เป็นการขัดด้วยกระดาษทรายหยาบเนาะ เราจะขัดทางด้านขวางของเสี้ยนไม้แบบนี้นะคะ ขัดไปให้ทั่วทั้งแผ่นนะคะ แล้วก็ขัดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าอ่ามันไม่สะดุดมือหรือว่ามันรู้สึกว่ามันเรียบแล้วนะคะ เราจะขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเขาเรียบเนาะ เมื่อเรารู้สึกว่าเขาเรียบแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะกลับค่ะ เราก็จะหมุนด้าน ทีนี้เราจะใช้กระดาษทรายหยาบเหมือนเดิมนะคะ แล้วขัดไปทางด้านตรงตามเสี้ยนไม้เนาะ ก็คือจะขัดตรงไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ไปตามรอยเสี้ยนไม้เลย แล้วเราก็จะขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า รอยที่เราใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ รอยที่เราขัดด้านขวางของไม้เนี่ยหายไปหมดแล้วนะคะ วิธีการนี้เพื่อลบรอย อ่าขัดด้านขวางเนาะ แล้วก็เพื่อ สร้างความเป็นธรรมชาติให้กับไม้ ก็คือการขัดแนวเนี้ย จะเป็นการขัดไปตามเสี้ยนไม้ เพราะฉะนั้นร่องรอยที่เห็นเขาก็จะไปในทางเดียวกันกับเสี้ยนไม้ ซึ่งจะดูเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องขัดให้รอยด้านขวางเนี้ยหายไปเลยนะคะ ขัดให้เขาหายไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าวิธีการนี้จะทำให้เวลาที่เราทำสีลงไปแล้วนะคะ มันจะไม่เกิดร่องรอยขีดข่วนขวางไปขวางมาเนาะ มันจะเป็นรอยในทางเดียวกันก็คือรอยที่ตรงไปตามเสี้ยนไม้นะคะ แล้วงานที่ออกมาก็คือจะเรียบสวยเป็นธรรมชาติมาก นะคะ วิธีนี้ก็คือ ใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองว่าผลงานที่ออกมาสวยแน่นอน แล้วพื้นก็จะเรียบเสมอกันทั้งแผ่นเลย อ่าหลังจากที่เราขัดกระดาษทรายหยาบเรียบร้อยแล้ว แล้วร่องรอยนั้นหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้เป็นกระดาษทรายละเอียดเนาะทำการขัดซ้ำเพื่อให้เกิดความเรียบนะคะ ไม้แผ่นนี้ก็จะเรียบแบบลื่นๆสวยๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้หน้าไม้ที่เรียบเสมอกันทั้งแผ่นแล้วนะคะ แผ่นที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นพื้นของเก้าอี้นะคะ อันนี้ก็คือเรียบสวยตรงตามความต้องการ